คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวย สวัสดี เอฟ ซี พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา เอฟ ซี พี่น้องนะครับมาชมแนวทาง หวยลาวพัฒนานะครับเลขเด็ดเม็ดเดียวเน้นๆนะครับจากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวย นะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับถ้าชื่นชอบสูตรนะครับมังกรทองนะครับจากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับชื่นชอบเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์นะครับกดติดตามกดแชร์นะครับให้ทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับในการคิดคำนวณนะครับบวกสูตรตัวเลขนะครับเด็ดๆแม่นๆนะครับมาฝาก เอฟ ซี พี่น้องรับชมในครั้งต่อไป ก่อนอื่นนะครับก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับ เอฟ ซี มิตรรักนะครับสูตรจากทางช่องนะครับก็มาชุดตารางวินนะครับของมังกรทองนะครับมาทุกดอกนะครับไม่ว่าจะเป็น สี่แปด แปดเจ็ด นะครับแล้วก็ หนึ่งเจ็ด นะครับแอดก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับสำหรับพี่น้องที่จับคู่จับวินนะครับ งวดที่แล้วนะครับแอดคิมไม่ได้ลงสูตรเจาะสองตัวนะครับสามตัวนะครับเพราะว่ามันกระชั้นชิดนะครับมันก็สอบไทยออกแล้วก็ลาวเลยนะครับก็เลยไม่ได้ลง นะครับก็เลยวัดใจเอาศูนย์นะครับจับเอาศูนย์มาออกหนึ่งนะครับเม็ดเดียวของเราก็พลาดไป นะครับในรอบเจ็ดงวด เจ็ดงวดนะครับพลาดหนึ่งเข้าหกนะครับก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์มาตรฐาน สำหรับงวดนี้แอดก็บวกทั้งสูตรสามตัวเลยนะครับเพราะว่าไม่มีข้อสอบไทยมากั้นนะครับจะตรงอกตรงใจ เอฟ ซี มิตรรักหรือเปล่านะครับไปรับชมสูตรพร้อมกันเลยครับผม ครับผมก็มาแล้วนะครับสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับเลขเด็ดเม็ดเดียวเน้นๆนะครับในงวดประจำนะครับ วันจันทร์นะครับที่ ยี่สิบ พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ก่อนจะไปรับชมสูตรนะครับเราก็มาสรุปข้อสอบแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับเดือนห้านะครับพฤษภาคม เดินทางมาถึงครั้งที่เจ็ดแล้วนะครับเจ็ดครั้งเข้าหกนะครับก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์มาตรฐาน ข้อสอบค่อนข้างจะโหดนะครับแต่ไอ้คิมก็ยังเข้าอยู่นะครับ ข้อสอบตั้งแต่วันที่สามพฤษภาจนถึงวันที่สิบเจ็ดนะครับ เจ็ดครั้งนะครับปล่อยมาแค่สี่ตัวแล้วสิพี่น้อง สังเกตดูนะครับให้สี่ตัวเท่านั้นนะครับผมค่อนข้างจะไม่ปล่อยข้อสอบเยอะนะครับผม อ่าเดี๋ยวจะว่าแอดคิมพูดเกินไปเนาะก็ดูนะครับครั้งที่สามนะครับเก้า สามตัวนะครับก็เป็นหนึ่งครั้งเจ็ดก็เป็นสอง สามก็เป็นสี่ สามนะครับสี่ ศูนย์ก็เป็นสี่ สี่ตัวเท่านั้น นะครับ วันที่หกนะครับก็ออกแค่สี่ตัวนะครับเก้า สองตัวนะครับหนึ่ง สองตัวรวมกันก็เป็นสอง สองกับหกก็เป็นสี่นะครับก็มีแค่สี่ตัว นะครับวันพุธที่แปดนะครับก็หก สองตัวนะครับหนึ่ง สองตัวเก้ากับสามก็เป็นสี่ นะครับเดือนนี้โหดมากเลยนะครับสี่ครั้งเลยล่าสุดก็สี่นะครับแปดกับเจ็ดก็เป็นสองกับหนึ่งเป็นสามกับสี่ก็เป็นสี่ นะครับค่อนข้างจะ โหดหน่อย นะครับเดือนนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้แอดด้วยเนาะเพื่อจะได้คิดต้านทานนะครับสู้กับสาวลาวนะครับ โอเคนะครับก็มีพี่น้องคอมเมนต์เข้ามาคอมเมนต์เข้ามาอยากชมสูตรนะครับมังกรทองนะเอาทำไปตามสูตรเหมือนเดิม สำหรับสูตรมังกรทองเข้าดีนะครับไม่ว่าจะเป็นข้อสอบไทยแล้วก็นอยนะครับลาวนะครับโทษที นะครับก็คอมเมนต์เข้ามาอยากชมสูตรตารางวันนะครับแอดก็ทำไปตามสูตรเป็นสูตรตารางวันของมังกรทองนะครับแอดก็มีสามสูตรในการบวกลบ มีสูตรมังกรทองสูตรถุงเงินและก็สูตรเดินดีนะครับผมใช้ในการคำนวณข้อสอบไทยและก็ลาวพัฒนานะครับ สำหรับฮานอยนะครับหวยหุ้นใช้ไม่ได้นะครับใช้ได้ข้อสอบไทยและก็ลาวพัฒนาเท่านั้นเป็นเลขกำลังวัน อ่าก็จะมีวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์และก็อาทิตย์ข้อสอบออกวันไหนแอดคิวนำโชคคำนวณให้วันนั้นออกวันจันทร์คำนวณวันจันทร์ออกอังคารคำนวณวันอังคาร ก็จะมาสรุปย่อๆให้ดูนะครับสำหรับนะครับผมซีพี่น้องที่เคารพรัก สำหรับข้อสอบรัฐบาลไทยนะครับออกตรงกับวันที่สิบหกวันพฤหัสนะครับ เก้าศูนย์ศูนย์เก้ามานะครับผมพี่ซีพี่น้องที่เคารพรักเข้าสู่เจาะสามตัวของเรา นะครับแอดกลับให้ด้วยนะครับหกศูนย์ หกกับเก้าตัวเดียวกันนะครับแอดประเดิมลอตเตอรี่อยู่นะครับ หลายใบเลยนะครับหกศูนย์ นะครับ สำหรับวันศุกร์นะครับมานะครับผมเลขแปดนะครับเลขสี่นะบางท่านเอาเลขหน้านะครับเป็นข้อสอบล่าง แล้วก็สิบแปดเจ็ดก็มานะครับผมบางท่านก็เอาแปดเจ็ดนะเป็นข้อสอบล่างหนึ่งเจ็ดก็มานะครับเม็ดเดียวแอดคิมจับเอาศูนย์ นะครับไม่ได้ลงสูตรเจาะสองตัวสามตัวนะครับเพราะว่ามันมันรีบเนาะไทยปุ๊บแล้วก็ เนาะลาวพัฒนาเลยมันก็เลยลงไม่ทัน นะครับก็ได้เฉพาะชุดวินนะครับหนึ่งเจ็ดนะครับถ้ามาแปดหนึ่งเจ็ดสวยเลยนะครับมันออกเจ็ดหนึ่งเจ็ด นะครับก็ยินดีกับพี่น้องที่โชคดีนะครับก็คอมเมนต์เข้ามาอยากชมสูตรมังกรทองนะครับก็จะใช้สูตรนี้ต่องวดนะครับสูตรนี้เข้าดี ต่อไปก็จะเป็นวันจันทร์นะครับจะมีเลขเก้าเลขห้าเลขเจ็ดเลขสี่ หก สองกับศูนย์คือเลขส่วนเกิน สามารถจบคู่จบวินได้เหมือนกัน นะครับแอดก็จะคัดลงชุดวินนะครับหกตัวพอนะครับเพราะเลขมันออกแค่หกตัวเนาะเจ็ดตัวก็ไม่ได้นะครับแปดตัวก็ไม่ได้เก้าตัวสิบตัวไม่ได้นะครับชุดวิน เดี๋ยวพี่น้องบ่นเลยสิบตัวไม่เข้าก็บ้าบอกะละมังแล้วแอด <laughs> เอาก็จะมีชุดวินก็จะมีเลขศูนย์ เลขสองก็ระวังด้วยนะครับผมช่วงนี้ข้อสอบปล่อยไม่เยอะเลยนะครับผมเดือนนี้ปล่อยแค่สี่ตัวเท่านั้น ตั้งแต่ อ่า ตั้งแต่เริ่มเดือนพฤษภาคมเลยนะครับสี่ตัวตลอดเลย นะครับปล่อยข้อสอบไม่เยอะก็ระวังด้วยนะครับอ่า โอเคนะครับสำหรับเม็ดเดียวชอบก็ตามสายวิ่งสายรูดนะครับ เน้นรูดอยู่ที่เก้า นะครับชอบค่อยตามวันจันทร์ไม่ค่อยขาดนะครับอย่าไปบอก ทีมงานอื่นล่ะให้รู้เฉพาะทีมงานของเราก็พอ เม็ดเดียวได้อยู่ที่เก้านะครับสำหรับเก้า เอสจะเจาะไม่เยอะนะครับ อ่าเน้นเจาะนะครับ เจาะจะเจาะแค่สามคู่นะครับจะมีศูนย์ เก้า หก เก้า แล้วก็เจ็ด เก้า นะครับประมาณนี้นะครับสำหรับเด่นเก้า นะครับจดไว้แคปไว้นะครับหรือว่า เอฟ ซี พี่น้องก็จะเป็นหก เจ็ดก็ได้เนาะ อ่าจะกลับหัวก็ได้นะครับ อาจจะกลับหัวเป็นหก เจ็ด เจ็ด หกอย่างเงี้ยหรือว่าหก ศูนย์ ศูนย์ หกนะครับประมาณนี้เนาะเพราะว่าเก้ากับหกมันตัวเดียวกันอันนี้ก็กลับเป็นเก้า เก้าหรือว่าหก หกก็ได้นะครับ เม็ดเดียวเน้นๆคือเก้านะครับหรือ เอฟ ซี พี่น้องไม่ชื่นชอบตัวที่แอดเจาะออกมาให้ก็จะเป็นศูนย์ เก้า เก้า สอง เก้า สี่ เก้า เจ็ด เก้า หก เก้า ห้าที่คัดออกไปก็ได้นะครับสำหรับตัวเด่นถ้ากลัวพลาดเจาะสามคู่โอกาสพลาดมันจะเยอะนะครับถ้าเจาะห้าคู่หกคู่โอกาสพลาดมันจะน้อยหรือว่าลูดเลยนะครับ สำหรับ เอฟ ซี พี่น้องที่ไม่ชื่นชอบเก้านะครับผม เอฟ ซี พี่น้องไม่ชื่นชอบเก้า แอดจะลองให้นะครับก็ระวังสี่ นะครับอันนี้คือรอง นะครับ ลองเจาะนะครับผมก็คือสี่นะครับก็จะมีศูนย์ สี่ สี่ เจ็ด แล้วก็สี่ เก้านะครับอันนี้คือรองนะครับสำหรับเด่นสี่หรือจะเป็นศูนย์ สี่ สี่ สอง สี่ เจ็ด สี่ หก สี่ เก้าก็ได้นะครับสำหรับตัวจี๊ดก็ระวังสี่ เจ็ดแล้วก็สี่ เก้า นะครับอันนี้ก็ระวังเก้า เจ็ด หรือว่าหก เก้านะครับ สำหรับตัวสุดท้ายนะครับถ้าไม่ชื่นชอบเก้ากับสี่นะครับถ้าไม่เห็นอกเห็นใจไม่ชื่นชอบตัวสุดท้ายก็คือเจ็ด นะครับแอดช็อตทีมจะลองให้สามคู่นะครับบางทีก็มาทั้งสามนะครับบางทีก็มาสองตัวบางทีก็มาหนึ่งตัวนะครับสำหรับเลยก็ยังจะยากอยู่เนาะ ก็จะมีศูนย์ เจ็ด สอง เจ็ด หก เจ็ด นะครับหก เจ็ดมีแล้วนะครับผมกลับหัวให้เรียบร้อยแล้วอันนี้ก็ระวังอ่า สี่ หก นะครับจดไว้แคปไว้ตามนี้นะครับก็ระวังอ่า สอง เจ็ด เจ็ด สอง นะครับแล้วก็ เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด นะครับประมาณนี้นะครับสำหรับสูตรของเราคัดออกมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับ เอฟ ซี พี่น้องที่ไม่ชื่นชอบตัวที่แอดเจาะออกมาทั้งสามตัวสามารถจับวินได้เลยนะครับชุดวินในตารางงวดที่แล้วก็มานะครับแปดเจ็ดเนาะอ่าไม่ว่าจะเป็นแปดเจ็ดสี่แปดไม่ว่าจะเป็นเจ็ดหนึ่งมาหมดเลยนะครับเต็มสเต็ป นะครับตัวที่ออกนะวันศุกร์เนาะ สำหรับสูตรเจาะสี่ตัวแอดจะใช้เลขผสมนะครับค่อนข้างจะเป็นเลขหามนะครับแอดกิมจะให้เก้าเก้าเจ็ดเก้านะครับสังเกตดูแล้วนะครับเลขหามออกบ่อยๆนะครับก็จะเป็นเก้าเก้า นะครับเจ็ดสี่ สี่เจ็ด นะครับก็จะเป็นหกเจ็ด ศูนย์เจ็ดนะครับเลขหกตัวจะเป็นอยู่ที่สี่เก้าเก้า สี่เก้าเจ็ดนะครับผม เอฟ ซี พี่น้องนะครับเผื่อออกแค่สามตัว นะครับคัดออกมาให้ได้ประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทาง จุดเจาะนะครับสำหรับเบิ้ลนะครับจะก็จะมีเก้าเก้า อย่าลืมกลับหัวหกตัวเดียวกัน แล้วก็สี่สี่ เจ็ดเจ็ดนะครับให้ประมาณสามคู่เบิ้ลมาบ่อยนะครับผมช่วงนี้ นะครับจดไว้แคปไว้นะครับสำหรับแนวทางจากทางช่องแอดคิมนำโชคพารวยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ถ้า เอฟ ซี พี่น้องที่ชื่นชอบสูตรนะครับแนวทางของมังกรทองจากทางช่องชื่นชอบก่อนออกไปอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดติดตามกดแชร์ทางช่องด้วยนะครับ สำหรับ เอฟ ซี พี่น้องเข้ามาชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อไปคลิปใหม่ๆที่แอดมินคิมนำโชคพารวยมานำเสนอ สำหรับ เอฟ ซี พี่น้องชอบเลขวิ่งนะครับชอบวิ่งเล่งล่างล่างอย่างเดียวชอบวิ่งบนเม็ดเดียววิ่งบนอย่างเดียวขอเลขวิ่งก็คอมเมนต์เข้ามาท้ายคลิปแอดจะไปค้นหาบวกข้อสอบเลขวิ่งให้พี่น้องรับชมครั้งต่อไปสำหรับวันนี้โชคดีมีชัยทุกท่านเช่นเคยครับผมสวัสดีครับ